เดี๋ยวรบกวนช่วยงานหน่อยนะครับพี่
เราคุยให้ไอ้นิกกี้มาช่วยมันครับไอ้แท็กมันทำมันนี่กับพี่เป๊กขวัญชัย
ไม่ใช่อะไรพี่เป๊กอะไรเมื่อกี้มึงยังพูดเป๊กอยู่เลย
หลังกล้องเมื่อกี้มึงบอกว่า
เมื่อกี้มึงบอกว่างานเป๊กเปล่า
เป๊กขวัญชัยแล้วเวลาเล่นอะไรเงี้ยเด็กเวลา มันไออะไรนะครับอีฮะ
ครับพี่ครับ
เวลาเล่น
ครับพี่ครับพี่
ครับอีขับอีอ่ะเวลาเล่นอะไรก็ดูเพราะว่าบางทีเฮียของพี่เป๊กหรือเปล่าดูด้วย
ทำไมเรียกเอ้ยไม่ใช่พี่เป๊ก
แล้วหลังกล้องเรียกอะไรเมื่อกี้
เมื่อกี้อะไรมึงเรียก ว่าเป๊กเหรอเป๊กเป๊กกี้ป่ะมึงพูดอยู่เลย
คุณเป๊กขวัญชัย
ยังไงฝากด้วยนะพี่
แล้วคุณเป๊กถ่ายรูปชอบชูนิ้วกลางเลย คนก็กลัวหมด
แม่
บอกให้รายการยืนหนึ่งอ่ะเป็นไงล่ะพอไม่มีกูเป็นไง ไอ้ดาวเดือนโทรมาให้กูช่วย
อ๋ออันนี้คืออุตส่าห์แบบเป็นกรุณาอุตส่าห์มาออกให้
แล้วก็เกิดขึ้นได้ถ้ากูมาแล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้นะบอกก่อนนะ แต่ลักษณะจะยืนไม่ไหวแล้วดู